ตัวนี้จักเป็นหยัง
แล้วจมค่ะ มาจ้ะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งถั่วฝักยาวอีกคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้แลงวันที่เผลอสิบแปด
โอ้หักตัวนี้นะ
แลงวันเย็นวันที่สิบแปด
ก็บังคับมันมา
มาเบิ่งยอดถั่วเนาะจ้ะ มาจัดระเบียบยอดถั่วเหมือนเดิม มาเอ็ดเธอมันไปตามเส้นตามเอ็น <laughs> ที่เราเอ็ดไว้เนาะค่ะ มีเธอมันพันเดียว ถั่วฝักยาวกัน โอ้ย ดอกมันเป็นตาจะอ่อนดี นะ เบิ่งดอกมันเด้อจ้า ดูดอกนะคะ ดอก ดอก ดอกทั้งเบิด ทั้งเบิด
ชุดแรกอยู่ข้างล่าง
แต่สะอ่อนค่ะ อันนี้ชุดทั้งเทิงเนาะค่ะ เบิ่ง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 ชุดแรก พุ่นนะ เบิ่งดอก เป็นมะละเด้ค่ะ เป็นมะเป็นหน่วยแล้ว เบิ่งโถนะ นี่แค่มือเดียวผ่านไปเนาะ เห็นบ่นี่ เมื่อวานนี้ถ่ายยังน้อยๆอยู่ มื้อนี้ยาวละเด้ อาทิตย์หน้าได้เก็บแน่นอน วันเสาร์เนาะ หอดบ่บุ
อืม
อืม เบิ่งความใหญ่เนาะ ใหญ่เร็ว ถั่วพันธุ์นี้ ถั่วพันธุ์นี้ ถั่วพันธุ์ดีจริงๆนะคะเนี่ย
สองฟังเร็วที่นี่นะสองโรงงานเก็บ
อืม เบิ่งดอกมันเนาะจ้ะ เป็นแต่จะอ่อนคักนะ เครือนึงนะ เส้นนึงนะ มันจะลามเครือขึ้นมาตั้งสองเครือสามเครือเนาะ เฮาบังคับมันเดะซะ คือมันเฮิน ไปตามเครือตามเส้นที่เฮาเอ็ดไว้เนาะ นี่ อย่าง อย่างเส้นนี่ ได้อยู่สามยอด พันลุมปุ่มเฮินไปทางถึง พี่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  นี่ เฮาก็เอามันมา
โอ้มาลักตัดหญ้าได้ครับ มาลักตัดหญ้า
นี่ เอามันมาพันไว้แบบนี้ นี่
เอ้ยงามแต่เขา หน้าดำตั้งกันเขาหน้าบ้านนี่
นี่ ไปเลย นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ ถั่วฝักยาว อายุ ห้าอาทิตย์ ห้าอาทิตย์ค่ะ อายุห้าอาทิตย์
เขารอดอยู่น้ำกอง
ฮะ เออ อย่าถ่ายกันเฮาเด้ เพิ่นว่าเพิ่นย้านเพิ่นได้เป็นดารานักกอง <laughs>
อยู่เขาตัดอยู่อยู่ข้างนั้นนะ
มาค่ะ มาดูกันต่อ มาเบิ่งต่อเนาะจ้ะ นี่หลังจากป้าเมื่อแล้ว ถั่วฝักยาว อายุ อ่า ห้าอาทิตย์เนาะค่ะ นี่เบิ่งเด้อจ้า มะแรกรุ่นแรก เหยื่อละเด้อ พัว ใหญ่เร็วปันหยัง เหยื่อเร็วดกทะเด้จ้า เบิ่ง นี่ เบิ่งดอก เห็นแต่ดอกถั่วทั้งหมด สีกระโดดกระเดะออกมา เป็นตาจะอ่อนทะเด คือเอ็ดเอาเนาะค่ะ เบิกกันน้อยๆ ดอกหลายๆ แต่ละต้นน่ะ เบิ่งดอกมันเนาะค่ะ นี่แหละ ถั่วฝักยาวห้าอาทิตย์เนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เก็บแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งสาเหตุที่มันดกเนาะ นี่ มันได้สอดอกหลายสอทะเดจากคือหนึ่งนะ นี่ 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 สอดอกมันหลายคัก มันเป็นทุกวางเบื่อเลยเด้อค่ะ เป็นสอดอก นี่
อะไรนะ
ฮะ ว่าโดโทมันดกเพราะว่า แต่ละว่างเบอร์นะมันละได้สอดอกทั้งหมด
เออสามอันพุ่นนะ
อืม
หนึ่งช่อในหนึ่งต้น
นั่นแหละจ้ะ
ซ้อนกัน
คือละไม่งามแต่ว่างาม ดอกนี่ มาหลายคัก เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เป็นแต่จะอ่อนอันทั้งเทิงมองแถวนี้นะแถวนี้นะ นี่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 
ตรงกลางยิ่งถ้าออกจริงๆมัน
นี่ ดอกหมดดอกมันทั้งเบิด เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ตุ่มตะปุตะปิแบบเนี้ยเป็นดอกทั้งเบิดเลยค่ะ มาโลมาอันมะโถพันนี้นะดีอีหลี พันนี้พันมันแน่นอนเนาะ ปลูกมาได้สามสี่ปี เป็นคือเก่าทุกปี ดกแห้ง ในอันเธอนี่ที่เฮาปลูกน่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เมล็ด เนี่ยจ้ะ ที่ปลูกอยู่เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสี่เมล็ด เพน่ะมีได้แต่จะได้นี้ค่ะ
หนอน
ได้มดคันไฟ
มด
มดแดง ผู้ไทยว่ามดน้ำแดง มันหนีน้ำเนาะค่ะ มันหนีน้ำขึ้นมา นี่ มันก็จะขึ้นมาอยู่น้ำหยอด น้ำดอกโถแบบนี้เลยค่ะ มดคันไฟ หลายคัก เวลาเก็บต้องระวังเนาะ มันกัดนิ้ว กัดนิ้วมือคนเก็บนี่แหละจ้ะ นี่ ถั่วฝักยาวห้าอาทิตย์เนาะ ยอดยาวจนว่าสุดค้างที่เอ็ดไว้แล้วค่ะ ถ้ามันสุดอีหลีนะมันละวกกลับมาทางเก่าค่ะ วกกลับมาทางเดิม การเอ็ดค้างแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเอ็ดเธอโถเห่ามันโปร่งเนาะค่ะ มันยอดมันมีพันเดียว มันก็เลยมีเกิดเพ ถ้าแม่นยอดพันเดียวลุ่มปุ้มอยู่น่ะ เป็นเพค่ะ อันนี้นะ เอ็ดเซนเซอฟางไว้เฮอเพิ่นเรียบร้อย เพิ่นก็ไป บังคับจัดระเบียบมันแต่ละเสาแล้วเพื่อยอดมันพันไปตามเสื้อฟางที่เราเอ็ดไว้เนาะค่ะ มันก็จะไปของมันแล้วมันก็ จะโปร่งจะโล่งแบบนี้เนาะค่ะ เพก็จะมีเฮิน มันกับพ่อได้พ่อได้เฮอเห็นหนอนแบบเนี้ย แต่เพน่ะไม่เห็นเลยค่ะ ปีนี้นะ ถ้าหนอนนี่กะ ถ้าเราเห็นเราก็เอามือนี่แหละค่ะหยิบออก นี่ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ
อันนี้คือเจอตั้งแต่เด็กเออเรา
ต้อง ต้องเอามือมาแยกออกเอา นี่
เออนี่ ถ้าเราไม่จับมันมันจะชอบ
เอามือมาแยกออก แม่น
มันสืบมักอันนี้
ตัวนั้นก่อน ตัวผู้
มันจะ
อ่า ค่อยๆเนาะค่ะ เวลาเอ็ดต้องค่อยๆเอ็ด ยันยอดเพิ่นหักค่ะ นี่ คือมีเฮอเป็นก้อน เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ ยอดโถนะ เฮอไปตามเส้นเพอเส้นมัน มันยังละโปร่ง ยังละโล่ง ลมพัดผ่านจนจน เพก็มีได้ นี่เธอต้นนี้พร้อมตัก มันจะวกกับทางเก่า ต้องค่อยๆเอ็นเนาะค่ะใจเย็นๆ อันนี้ฮ้องว่าจัดระเบียบยอดถั่วเนาะค่ะ จัดเธอมันไปตามเส้นที่เราเอ็ดไว้แล้วตั้งแต่ที่แรก เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มะมันละย้อยยำย้างลงมา ผู้ไทยว่าย้อยยำย้าง ย้อยสำสะ
ถ้าสุดแล้วมันก็จะไปของมันเอง
สวยงามเลย ฟ้ากระยาวตรงดิ่งลงมาสู่แรงโน้มถ่วงของโลก เห็นยอดเลิบไปมีทื่อทางกะ เอามาเกี้ยวเซ่อเซ่อฟางไว้เนาะค่ะ นี่ตักตัวนี้ กระโดงขึ้นไปทั้งถึงโห
บังคับอะไรมันก็หักไม่หักอยู่นะ
อืม
ต้องให้มันยาวๆ
ถ้าถ้าบังคับมาเห็นหลายเพิ่นก็จะหักเนาะค่ะ
ต้องให้มันยอดมันโผล่ออกมา
ยอดหักยอดหักก็สิได้ นี่เดี๋ยวตัวนี้มันดีดกลับออกมาสู่มุมมันผู้ผู้ตัวนะตัวนะเออ นี่ละค่ะ ก็เป็นเวะเมื่อละอันที่จริงกะ เป็นเวะคือเป็นเป็นงานของเราทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วก็จะปลูกเลย
ถ้ามันจริงๆเพี้ยขึ้นถ้ามันเกาะกัน
<laughs> ต้องมา จัดระเบียบ ถ้าเราปลูกแล้วเราไม่ได้สนเจอไปเซ่อเจอมันเลย มันก็จะเพหึ่นค่ะ แต่ถ้าเราปลูกแล้วเราดูแลดีๆ มันก็จะอยู่นำเราไปเหิงๆเนาะ ให้เราได้เก็บเหิงๆเลย ปลูกเทื่อนึงก็ได้กินเหิงนั่น อยู่นำเราเหิงต้นมันก็อาทิตย์หนึ่งเสิร์ฟปุ๋ยเทื่อนึง เสิร์ฟน้อยๆได้ค่ะ มีแม่นเสิร์ฟหลายๆ เสิร์ฟหลายๆแล้วต้นมันละตายซ้ำเด้ เสิร์ฟให้พอดี
เช้าก็มาจัดแล้วนะ
เอามันยาวเร็วอยู่ใด
ถึงใครถึงต้นไหนถึงเส้นชัยก่อน
พูน นู่น เห็นไหมนู่นนู่นนู่น
อืม
เห็นไหม นี่ด้วยนี่
อืม
เพราะว่าฝั่งนี้มันมันซับกว่าตั้งแต่หื้นมาที่แรก
แต่ตรงปลายนะไม่ชัดเท่าไหร่ตรงสุดท้ายนะ
นี่ ตัวนี้เนาะ สนะเลิศเลย สุดพอดี ปัดเลย สุดปัดเลย เนี่ยจ้ะ มาเบิ้งแต่ละมื้อกะ มันก็เป็นความสุขอีกอันหนึ่งเนาะค่ะ ตัวฝักยาวแตงกวาก็กำลังใหญ่ แต่ว่าตอนนี้ดอกตัวเมียยังมีมานะคะ เห็นแต่ดอกตัวผู้เต็มเลย ดกคักดอกตัวผู้กะ ปุ่นน่ะเลิงๆอยู่ แต่ว่าดอกตัวเมียยังไม่ทันมาเนาะค่ะ จากยามเลอบู้นี่
เห็นเนี่ยมีต้นหนึ่งเนี่ยต้นแรกเนี่ยเปิดดูดิ
ต้นแรก ต้นแรกนี่บอกต้นแรก
แขนงที่ยื่นออกมาเนี่ย
ชื่อเลอชื่อเลอมีเห็นเด้ล่ะ สงสัยเบิ้งไม่เป็น <laughs> มีเห็นจ้ะ นี่ละจ้ะ แตงกวานี่ก็ซับซับ
อืม
ซิเด้อเอามาเบิ้ง คะแนนที่
นี่ไง
ชิเด้อ ชิเด้อ ว้ายหงายหลัง
นี่ไงใช่ไหม
พี่แมนถ้าเป็นมามันก็เป็นมาโอ้ยนี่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 โอ้มาเด้อคนเอ้ย
เออนี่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 
ต้นบักงาม เอาไม่ซูม ต้นบักงามเลยแต่ว่าได้แต่งน้อยเดียว สงสัยจะเป็นพันธุ์ดูใบเนาะ นี่ปุแต่งพันธุ์ดูใบ
ทดลองอยู่
บักงามเลย ใบนะงามแห้งสงสัยละปุที่โพดค่ะเพราะว่าเคยปุแต่งน้อยเนาะเคยปุแต่งน้อยล่ะ ปุที่ที่เพิ่นก็ได้เฮาเก็บอันนี้ปุแต่งหลานแต่งใหญ่เนาะค่ะ นี่แหละผลผลิต ยังไม่ได้เก็บจักอันเนาะแต่ว่านี่อันที่ปุไว้ก่อน ได้เก็บแล้วค่ะ ปุตั้งแต่ยี่สิบหกพฤษภาจนฮอดมื้อนี้วันที่สิบแปดสิงหาคมเนาะค่ะ นี่ยังได้เก็บเต็มคลองเต็มกระตาคือเก้า ถั่วฝักยาวพันธุ์นี้ดีจริงๆเมล็ดพันธุ์ดีมิใส่ไปกว่าเคิงเขาว่าแมนอีดีเด้อค่ะ บางบางบางพันธุ์เฮาดูแลดีเฮาเลอมันกะ มันกะมีได้เป็นมะมันละได้เป็นท้อเบอตักตอนนี้มันคือแหว
มันหักเหรอ
น่าจะถือเคิงตัดหญ้าแหละ เมื่อเช้านี้เพิ่นมาตัดหญ้าเนาะค่ะ สงสัยถือเคิงตัดหญ้าตัด
ต้นเหรอเป็นต้นเลยเหรอ
แม่นคือหนึ่ง น่าจะซูน นี่แหละจ้าถั่วฝักยาวของเฮาเนาะ ปุได้มาได้ห้าอาทิตย์ ห้าอาทิตย์เล็กอะเป็นดอกเป็นมะแล้วจ้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ได้เก็บหน่วยแล้วเนาะ สี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวัน ได้กินแน่นอนเบิ่งในเป็นตาแพงแท้เด้ นี่นี่นี่ เห็นมะมันบ่คะ ดอกเพิ่นหล่นแล้วก็มะน้อยๆเพิ่นก็ออกมาแบบนี้แหละ ถ้าเราถ่ายไปแบบนี้มันก็จะเห็นนะดอกเหลืองๆนั่นนะ นี่มันจะเป็นสองฝั่งเลยค่ะถ้าเอ็ดค้างแบบนี้นะมันจะเป็นฝั่งนี้แล้วมันก็จะเป็นฝั่งทางทงนา นี่ดอกเหลืองๆคือเดี่ยวเลยค่ะเป็นตาสะอ่อนคักเด้อบันมันเป็นมะนี่ถ้าเบิ่งเลยจ้ะมีเสือนั่นถ้าเบิ่งเลยรับรอง จะอ่อนเลยเพื่อเห็นกะผู้ปู้ก็ยังจะอ่อนเองคือเดี่ยวจ้ะ นี่แหละถ้าเพื่อว่างๆเนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกับมาเบิ่งได้เนาะค่ะอยู่บ้านนาหนองแคน อยู่บ้านนาหนองแคนตำบลหนองสูงอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร ปลูกถั่วฝักยาวบนคันนา คันนาทองคำนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเป็นอุโมงค์โถมองนี้นะคะย้อยยำยางลงมา นี่แหละถั่วฝักยาว ตอนปลูกกะปลูกธรรมดา ขุดดิน เสิร์ฟปุ๋ยคอกนะคะ เสิร์ฟปุ๋ยเมล็ด เสิร์ฟปุ๋ยเม็ดนำนิดนึง กบดินลง หยอดเมล็ด เอาฟางมากบหน้าดิน มีต้องรดน้ำค่ะ เพราะว่าดินซุ่มอยู่แล้วกับอันทุ่งนาเนาะค่ะ สามสี่มื้อโทก็งอกขึ้นมา ประมาณยี่สิบมื้อก็มาเด็ดยอดโทค่ะ เอ็ดค้างไปพร้อมเนาะค่ะ แล้วก็โทก็เฮิ่นค้างเนี่ย สี่สิบห้ามื้อก็เป็นมะ สี่สิบมื้อเริ่มเป็นมะแล้วค่ะ สี่สิบห้ามื้อก็ได้เก็บกินค่ะ ถั่วฝักยาวพันธุ์นี้ ดีอีหลีเด้อ เพิ่มมีเสือต้องคอยเบิ่งนี่ เดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นอุโมงค์ถั่วฝักยาวอยู่หม้องนี้เลยค่ะ แย่ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในคลิปต่อๆไปแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
วันนี้นี่สิตัดต้น